夜の街も意識がれろ乱暴。どこから来たなよみすぼらしいね。ねえ星にほいで。
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Jack 8879 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ10อันดับเกมผีที่น่าเล่นที่สุดใน Roblox นะครับ part ที่ 2 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ใครจะเล่นไม่เล่นก็ตามใจนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเกมผีที่ผมจัดในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไป เอาละครับสำหรับเกมแรกนะครับ ผมขอยกให้กับเกม Phasmophobia นะครับ เกมนี้มันจะสวมบทให้เราสวมบทบาทเป็นคนที่จะต้องเข้าไปล่าท้าผีในบ้านนะครับ ซึ่งผีที่อยู่ในบ้านจะมีหลากหลายชนิดมากเลยนะครับ อาทิเช่น ผีขี้อาย หรืออาจจะมีผีมากกว่านั้นนะครับ ความสนุกของเกมนี้ก็คือเราต้องเข้าไปล่าท้าผีและท้าว่าผีแต่ละชนิดคือผีอะไรนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นสายสืบสายปริศนาก็แบบนี้ก็เป็นแมปที่น่าแนะนำอีกแบบหนึ่งครับ เอาละครับก็มาอยู่กับอันดับที่2นะครับ อันดับที่2ผมขอยกให้กับแมป Never Look Again นะครับ ถึงเกมนี้จะไม่ใช่เกมที่มีผีโผล่มานะครับ แต่เกมนี้ก็สามารถสร้างบรรยากาศให้เราหลอนไปกับตัวเกมได้นะครับ โดยตัวเกมนะครับจะมี คนที่ แขวนอยู่ตรงไม้กางเขนหลายๆคนเลยนะครับ แล้ว เกมนี้ก็จะมีหมอกเยอะๆหน่อยครับทำให้เรารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แล้วเจ้าของเกมคนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับทำให้เกมนี้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ อยากเล่นเกมหลอนๆที่ไม่มีผีเกมนี้ก็ผมก็แนะนำอีกเกมนึงครับ เอาละครับก็มาอยู่กับอันดับที่3นะครับ อันดับที่3นี้ผมขอยกให้กับเกม The Scorpion Man นะครับ The Scorpion Man เป็นเกม The Puzzle Horror นะครับ ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือแบบนี้มันเล่นยากมากจริงๆนะครับ ผมเล่นตั้งแต่ยังไม่ผ่านเลย ตั้งแต่ 2 คลิปที่แล้วนะครับ The Scorpion Man นะครับ เป็นแบบที่เน้นบรรยากาศครับ ผมตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมยังไม่เจอผีเลยสำหรับคนที่อยากเน้นบรรยากาศอยากแก้ไขปัญหานะครับแบบ The Scorpion Man ก็ผมก็แนะนำอีกแมปหนึ่งนะครับ เป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยนะครับ เอาละครับ อันดับที่ 4 ผมก็ยกให้กับเกม Rush Machine นะครับ แบบนี้เป็นแนว Puzzle Horror นะครับ ที่เราจะต้องแก้ไขปริศนาที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับ ซึ่งการไขปริศนาแต่ละอย่างนะครับ ก็จะมีผีโผล่มา jump scare เราเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมของคนไทยนะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ ผีที่ปั้นออกมาก็ค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากแก้ไขปัญหาและอยากเจอผี jump scare ก็ map นี้ผมก็แนะนำอีก map หนึ่งครับ เอาละครับก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ อันดับที่ 5 นี้ผมขอยกให้กับเกม C นะครับ map นี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าโดนลบออกจาก Roblox หรือยังเพราะตอนที่ผมไปเล่นล่าสุดมันก็ ไม่มีอยู่แล้วนะครับ map นี้เป็น map ที่เราจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วระหว่างที่เราเดินไป มันจะมีข้อความแปลกๆและตัวหนังสือแปลกๆขึ้นมาครับ แล้วเสียงใน map นี้ก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดมากเลยครับ ถึงเกมนี้จะไม่มีผีแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกหลอนได้นะครับ และนี่ก็เป็นการจัดอันดับทั้งหมดใน part ที่2ครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ รอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ